ไม่รู้มีตัวเดียวหรือเปล่าวะเฮียละ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนเปิดประตูพี่โก้มีรถจอดมีรถ
เอามาเอามาเอามา ตรงไหน
ตาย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 
โอ้โห เฮ้ย unlock รถได้ปะ
เฮ้ยรถไม่ล็อกเนี่ยรถ drop ปะ เฮ้ยรถล็อกรถล็อกรถล็อก
ไปที่ฝั่งคนขับไปฝั่งคนขับไปฝั่งคนขับยิงล้อทิ้งก่อนยิงล้อทิ้งก่อนยิงล้อทิ้งก่อน
รถล็อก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 
เอาอีก พี่ไม่เห็นเองอะตอนเนี้ยเอ้ยไม่ยิงล้อพังยัง
ใช่ ไม่มั่นใจผมยิงไปสองล้อ ขอออกก่อน
เอาอีกเอาอีกเอาอีกล้อยังไม่พังเอาให้มันหายไปเลย
เอางั้นเหรอ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เก็บสองเก็บสองเก็บสองสยองคน
รถแดงปะ
แดงแดงแดง
โอเคน่าจะเป็นที่นั่น ชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
กูยัด เอ้ยไม่ได้ดูว่ะเฮ้ย โทษที
ชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
กูยัด เอ้ยไม่ได้ดูว่ะเฮ้ย โทษที
ไม่เป็นไร
เอ้ยผมต้องออกก่อนป่ะพี่เผื่อมันมาซ้อน
ไม่ต้อง ยิงให้มันพังก่อนนะให้รถมันพังก่อน
ควรว่ะควร รถมันอึดเลยดิ เฮ้ยผมมีลูกกระสุนลูกซองเยอะมันเดี๋ยวอัดให้มา
อัดเลยอัดเลย
รู้จัก
พี่มุมบอดนะไม่เห็นเองนะ
Nathan มือปืนมีนายก็ไม่แล้วไอ้สัตว์พวกมึงอะ ไม่พังพี่รถไม่พังเลยเลื่อนไม่ลดเลย
รู้ได้ไง
ก็ผมดู
งั้นเองทิ้งของไว้แถวนั้นแหละแล้วก็ดักแถวนั้นน่าจะมาเอาของ แม่เคมศพมันก่อนเคมศพมันก่อน
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ดักจากไหน
สองตัวสองตัวสองตัวผม
ตรงไหนตรงไหนไม่เห็นไม่เห็น
ใต้ตึกใต้ตึกใต้ตึกสองตัวสองตัวดักอยู่ดักอยู่เสิร์ชอีเกิลของผมนี่แหละ
เห็นละเห็นละ ประเด็นก็คือพี่ไม่เห็นตัวมันว่ามันอยู่ตรงไหน กันอะ
Desert Eagle ผมอยากจะสอยหัวมัน
เห็นตัวละ
ขอให้โดนภาวนา เจ้า
โดน
ร่วงไหมพี่
ล่วงล่วง
สวย เหลือหนึ่งตัวแต่เนี่ยมาเสริมแล้วล่ะไอ้สองตัวนั้น
อ่า
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
อะไร
มีคนวิ่งตรงเขาตีนเขา
ติ้งเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
หน้าผมหน้าผมทิศ north ทิศ north north west north west north west หน้าผมมีตรงตีนเขามีคนวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะใต้สะพานนะพี่ใต้สะพานอ่ะ
โอเค
เอ้ยมันยังอยู่ใต้สะพาน
เห็นอยู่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  กี่เมตรวะ
อะไร ผมยังไม่กล้ายิง
ร้อย เห็นละเห็นคนละ
เฮ้ยวิ่งลงมา
เห็นละอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไม่ไม่ใช่
เห็นผมมั้ยนะ ไม่ใช่ซอมบี้คน
เห็นละเห็นละใจเย็นใจเย็นนะตาน โอ้ยหัวระเบิดเลยเชี่ย
สวยพี่
อนาถจัด
ตายละ
ไปเอาของไป ศพไปเคมศพ
มีซอมบี้อยู่ดิ
เอ็งเห็นศพมันระเบิดปะเห็นศพมันหัวระเบิดปะ
ช่างหัวแม่ง เห็นระเบิดระเบิด
มาจากไหน
มันมี ไม่มั่นใจอ่ะแต่มันมีเยอะขนาดเลยเหรอวะ
พี่ไม่เห็นไอ้นี่เว้ย
ไม่มีเยอะจัดเลยวะ พี่โก้กระสุนจะหมด
อยู่เฉยๆไว้อยู่เฉยๆไว้อยู่เฉยๆไว้
ในตึกอะไอในตึก ที่ผม ไอในตึกไอเนี้ยที่ผมไอเนี้ย
มันอยู่ในตึกเลยใช่ไหม
น่าจะเพราะมันมีเสียง ตายก็ตายช่างหัวแม่งมาดิ ศพผมมีอยู่ มันไปแล้วนะเนี่ยไม่มีคนอยู่
อันนี้ของอันนี้ศพมันเลยเคมเคมเคม
ศพผมอยู่ไหนวะ
เอ้า
เอาศพโดนคนไปแล้วของหายหมดเลยปืนไม่มีแล้ว
แค่เคลียร์ก่อน
เฮ้ยเสียงคนกระโดดเจอแล้ว
ไหนไหน
ในเข้าในตึกเข้าในตึกเข้าในตึกตรงที่ตรงที่ผมยิง ตายตายตายเฮ้ยเอามีไฟมาเฮ้ยเคียซอมบี้พ่อม ถอยไป ไม้ตัวหนึ่ง
น่าจะมีตัวมา
ไม้ตัวหนึ่ง
น่าจะมีตัวมาหาเองเพียบเลย
อุ้ยตาย ไม่ได้วะ
เสียงปืนใครวะ
ผมตายผมตายผมตายผมโดนยิง
ไปเอาระเบิดที่บ้านมาสักสองลูกไป
อยู่บนตึกอยู่บนตึก
เห็นตัวเห็นตัวอ๋อซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง
100% อยู่ตรงบันได
ตรงบันไดอ่ะ
อยู่ตรงบันไดใช่ใช่ไม่ยิงผมตรงบันไดน่าจะเคมศพผมนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไปคิดกู มันรู้ตำแหน่งพี่ละครับก่อน ดูในศพด้วยเคลียร์ศพไปเลย
มีกระสุนอยู่มีกระสุนอยู่
ชาร์จเลย
ไม่มันเป็นไรเฟิลนะดิมันเป็น snipe อะ
อ้าว
snipe อะดิ โหไม่มีแต่ snipe ตัวนี้ snipe หมดเลย
งั้นเก็บของมันมา
กูใส่เคหมดอะมาดิ แล้วถอยไหม พี่คิดว่าไง
ไม่ถอยเราได้เปรียบอยู่
เฮ้ยลูกซอง
เก็บลูกซองมาเอาลูกซองชาร์จได้ไหมทิ้งปืนไว้ข้างนอกก่อน
ได้ลูกซองผม เดี๋ยวทิ้ง
แต่ลูกซองถ้ายิงพลาดปุ๊บมึงตายเลยนะ
ได้ I got you เช็คกระสุนอาหาร นายทำได้เว้ย7 นัดทับ8เช็คกระสุนกระสุนอะไร
เออ
เอาสลักออกไปเลยไอ้เหี้ย สลักในปัญญา
เร็วๆ เดี๋ยวรีบกลับ เอาให้มันหมดไปก่อนแล้วรีบกลับเลย
ได้ บุกเลยมา
พี่โคบเองไม่ได้นะ พี่โคบด้านหลังได้ที่เป็นเนินดินอ่ะ
ก็ โอ้ผมตายไม่ได้ว่ะโดนยิงโดนนัดหนึ่ง
เกินไหม
ตัวพี่เจเข้าหน้าละ เจลมแม่งพัดกลับ
ไอ้เชี่ยลมพัดไปทางนู้น
ผมอยู่น้ำเก้าเนี่ยผมจะตกทะเลด้วยผมตกทะเลด้วยนะ
<laughs> ดิ่งเองไม่ดิ่งลงไปตายวะ
โอ้ยเหี้ยฆ่าผมเถอะ ว่ะผมควรฆ่าตัวตายว่ะไม่ไหวจริงว่ะ
น่าจะโดนเกาะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยนั่นแม่งใจเด็ดจัดแล้วมันมีตัวเสริมเว้ยถ้าไม่มีตัวเสริมไอ้นั่นตายละ
ใจเด็ดไอ้เหี้ย
ลูกซองแม่งก็ใช้ยากที่ไหน
ที่ผมขอลูกซองผมคืนได้ไหม
เอาไปเลย
ไม่ไอ้ลูกซองสีเขียวๆนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะที่ยิงมันสองศพอ่ะ
ไม่ยิงกับใครวะ
ซอมบี้ป่ะ
ไม่รู้วะ เสียงอะไรวะ
เจอผมเป็นกลาง เหมือนแล้วไม่จอแจเลยฝีมือ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง ตาย
สวย
โอ้โห
เข้มจัด
โอ้โหเฮ้ยมีอีกตัว
อนาเตอร์ตัว อย่าตายนะ หล่อมาตั้งนานจะตายนะ
โอ้กูตายโดนกระสุนเลเซอร์นี่มา Nathan
จะถึงแล้วมันอยู่ไหน
หน้าประตูตรงนี้เองโดนไอ้นั่นยิงมันมีปืนอยู่ระวังด้วย ไม่ก็ถือระเบิดแล้วก็
กวาดเข้าไปเลยนะ
เออ
มันชักอะไรวะ
เร็วๆเสียงชักเหรอ
ใช่มีเสียงชักกวาดเข้าไปเลยนะ
เออ
มันชักอะไรวะ
เร็วๆเสียงชักเหรอ
ใช่มีเสียงชัก เอาไปอีกลูกไปมึงอะ
เร็วๆเร็วๆ
กูให้มึง โอ้สนั่นเลยวะ
เร็วๆเร็วๆ
เอาไปอีกลูกไปมึงอะกูให้มึง โอ้สนั่นเลยวะ ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ดีมีคุณภาพ
เดี๋ยวพี่เข้าหลังให้
เสียงวิ่งอยู่
เดี๋ยวพี่ปีนหน้าต่างทางนี้นะ
โดน
ล้นออกมา โอเคโอเค
มีแฟลช
มันอยู่ตรงไหน
ไม่ได้อยู่ชั้นสองชั้นสอง 100%
พร้อมยังพร้อมยัง
ผมมีแฟลช
ประชิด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 เลยประชิดเลยประชิดเองประชิดขวาพี่ดูให้
เดี๋ยวผมชาติ อ่ะ
ขวาแฟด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 
แฟลชแฟลชแฟลชเป็น ผมตั้งแล้วนะ
พร้อม เอาเลย เออไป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 
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งพี่ขึ้นไปกันผมวิ่งผมวิ่ง วิ่งตัวเอง
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเอาเลย
ผมมองไม่เห็น
ลงก่อนลงก่อน
ทิ้งที่พื้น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  หาของกินเหมือน
ชักยัง
ชักแล้วชักแล้วหาของกินเหมือน
ชักยัง
ชักแล้วชักแล้ว
เฮ้ยมันจะเอาคาตานะลงมาลบลบเฮ้ยมันจะเอาคาตานะลงมาลบลบ
มาดิวะ กูไม่เคยกลัว อุ้ยเหี้ย กูไม่น่าซ่าเลยสัตว์ เฮ้ยวิ่งทะลุประตู
อุ้ยมีอีกตัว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  โอ้กูตาย
ไม่ไหว
แม่งมีตัวเสริมวะ มันมีกี่คนวะ ไปเลย
นี่ปะเออนี่ทางนี้ โอเคใครจะเปิดก่อนเปิดเอง
โอ้เอาเว้ย
มีดักเหรอวะ วิ่งไปเคลียร์ก่อนก็ได้
อุ้ยเฮียกูโดนยิง กูโดนยิง
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ปิด ปิดมาจากตรงข้าม
ปิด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 เข้ามาเข้ามาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไปดักประตูฝั่งนู้น C3 C3
กูระจะ หมอบ ไปรักษาเดี๋ยวประตูหน้าให้ เห็นละ ใช่วะ
เองโดนยิงป่ะ Nathan
ผมไม่โดนออกไปข้างนอกไม่โดน ที่ตรงไหนยิงจากข้างหน้าอุ้ยโดน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไกลมาก
หมอบลงมาได้ไหม
ได้อยู่
ที่ตรงข้ามเลยเหรอ
ตรงข้ามอะฝั่งตรงข้ามเลย เพราะว่ามันยิงเสียงไม่มีเลยอะเก็บเสียงด้วยไกลมากไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ นะฮะ
ประเด็นคือเราไม่เห็นมันไง
เรือ
อย่าแก้ปวดอย่าแก้ปวด
หมอหมอหมอ หมอ พี่หมอหมอรักษาใครอะ
ไม่ไหวว่ะเจ ไม่เห็นเว้ยประเด็นคือมันไม่เห็นถ้าเห็นเราได้อยู่ กี่เมตรวะเนี่ย ติด
เสียงตีไหนวะ
ซอมบี้เหรอ
ที่ผมก็พูดไปเถอะเสียงแม่ง
ตาทานพันใครอยู่เนี่ย
ฮัลโหล ผมมันตัวเองไม่พี่เหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
Nathan ก็โดนยิง
41 38เนี่ย44เนี่ย
ผมเหลือ14ป่ะนึง
โอเคโอเค
ไม่ไหววะเดี๋ยวผมแกะยาให้พี่พานเอาเองนะ
ได้
เชี่ยแม่งดัก
ผมไม่ไหวผมจะตาย
เดี๋ยวนี่ไป
กันช่วยกัน อะไรก็ได้พี่ตอนนี้ 31
อันนี้ปฏิชีวนะกุติปฏิชีวนะเอาไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรอันนั้นค่อยกินตอนมันมีเอฟเฟกต์
Z0
เที่ยวผมเหลือ8ผมไม่รอด
ไอเชี่ย airdrop Z0 ไอสัตว์แต่เราไปไม่ได้
พี่ผมเหลือ6ผมไม่รอดผมเหลืออีกแผลหนึ่ง
ฟินิกเทียอยู่ไหน
ใช่เหรอ
ช่วย
ใช่
ช่วย
Nathan หน่อย
ผมไม่รอด เหลืออีกแผลหนึ่งเหลืออีกแผลหนึ่ง44
ไอ้เหี้ย
เหลือ4%
4% ไม่ทันเหรอวะ3
4เปอร์
3ต่อ
สองสองเหลือสองเหลือสอง
เชียร์ละพันซีซี
ไม่มีผ้าด้วย แกให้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 
พันซีซีอันล่างเดี๋ยว
เดี๋ยวแกให้เดี๋ยวแกให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแกให้พันไป
เหลือหนึ่ง
หนึ่งแล้วตายแน่
โอ้โห
เรียบร้อย
เกิดที่นี่ได้ปะเกิดไม่เกิดเออใช่เกิดที่นี่แล้วไปดูฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ทหารเกิดเวกเตอร์แล้ววิ่งมา พี่
ห้างเหรอ
เอากูโดนซีซีตอนไหนอ๋อ Nathan
พี่ดูข้างหน้าหน่อยสาม
เอ็งเหมาะ47
พี่เลือดเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้าม ไม่รู้ตรงไหน
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้ามามีคนวิ่งมีคนชาร์จเจเตรียมปืนชิดผนังซ้าย
ฝั่งผมมีฝั่งผมมี
แตก ตายวะ
ตายตายทิปรุนดำทิปรุนดำเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ตายสอง
สวยพี่ปิดประตูปิดประตูเลยพี่
โอ้โห
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงชิดซ้ายชิดซ้ายเจขอปืนหน่อยโยนปืนมา
โคตรเก่งเลย
กระสุนจะหมด
พี่ผมตาย
มันปิดประตูมันปิดประตู
ผมตาย ผมตายพี่ได้ยินปะ
กูตายเฮีย